บัดเดี๋ยวนี้เอากับเข้าป่าเข้าดงพอเหรอขึ้นโดยในตีเกียร์หนึ่งพอแข่งอ่ะมันถอยหลังเรียตันแม่
ปูนกันน่ะหลังคาจิกปิกบนดอยนะ
เอออันนั้นนะอันนั้นนะไอ้แม่เป็นเจ้า
โอ้โห มวนเป็นหัวยีราฟเลยครับ <laughs> มะเขือยีราฟกะขนาดอันนี้ยังมาเต็มนะครับอันนี้เป็นแค่ชุดรองท็อปครับผม <laughs> อันนี้น้ำจิ้มสามอย่างเลยนะครับช่างขวัญ
สามรถครับ
อันนี้เปิ้ลให้ตักเองเลยเนาะ
เอ่อมีรถเก๋ง รถกระบะ รถดำ
มาโทษครับ
เมื่อกี้เจ้าของร้านไหนได้ก็ไอ้ขวนน่ะจ้างเอาสาวแม่ปุ๊บบ่ซ้ำแน่น้องปุ๊บอย่าตักอย่าใดอ่ะ
อ้าว เออนั่นน่ะ
เดี๋ยวกลับมาแก้นกัน
ลองร้านอันร้านหลับเป็นแหมหาลูกสาวเป็นงามบัดได้ขี่เป็นถอดหน้าแมสอยู่ฮะนะเป็นว่าไอ้มันแบบปลอดภัยอ่ะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะอย่างฮะนะ
<laughs> จอย สวัสดีครับลุงพูน channel ชอบกินชอบเอวแถวแถวเมืองฝางครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าตอนนะครับอันนี้น้ำอันนี้น้ำอย่างครับผมสวัสดีช่างขวัญก่อนครับ
สวัสดีครับ อันนี้น้ำกกครับผม
ครับ น้ำกกเนาะไม่ใช่น้ำฝางเนาะครับ
ก็มาก็ห้องได้หลายขึ้นมาจะห้องห้องน้ำฝางก็ได้น้ำกกก็ได้
อ๋อน้ำฝางก็ได้น้ำกกก็ได้เนาะ
อ่าเพราะนี่มันมาไหลมาจากพม่า
ครับอ๋อนี่นะครับถ้าข้ามไปนี่กับพม่าแล้วเนาะ
เออครับ
ครับ
ข้างกับพม่าแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าตอนนะช่างขวัญบอกว่าช่างขวัญจะไปไปกินอย่างกำหูครับ
ครับตอนตอนนี้เราเดินทางจากเชียงแสนมาตะตอน
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปกิน ไปกินคล้ายๆชาบู
อ๋อ
ชาบูเนื้อรสเด็ดน้ำร้าย
อันลาบยังไม่คิดปุ่มนี่นะครับช่างขวัญ
อันนี้ อันนี้ผมได้กินข้าวลูก
<laughs> อ๋อ
เมื่อกี้มันกัดกับข้าวบ่ได้
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเชื่อกะถ้าขึ้นไปนะไปกินนะ
อืม
จะปลาลูกปลาเมียมากินแน่นอน
ครับเดี๋ยวจะปลามาแน่นอนครับผม
อ่า อาจจะลักมาแน่นอน
<laughs>
ไปเดี๋ยวเอาปลากันไปกิน
มีอย่างเด็ดเอาผมถามก่อนหรือว่าต้องรอรอรอไปดูพวก
มัน ต้องรอไปตัวเองถ้าผมบอกแล้วมันคนอื่นว่าน้ำล้ำๆมันต้องไปเอาลิ้นไปแตะเอง
อ๋อเลี้ยงไปแต่ไปเถอะกะไอ้นะ <laughs> แล้วไป
อ่าไปเลยไปแตะเอง ไปกันแล้วนะครับเนาะ
ไปไปไปเดินทางครับผม
ครับ ครับผม
จากนี้ไปบอกไกลแล้วเนาะ
ไปแล้วครับ
ครับผมครับ
แม่เป็นเจ้าจะเอาครูไปกินจีนที่ไหนมาเดียวเนี่ย
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยวกันทักทายเจกันสวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับมาเดียวนี้เอากับเข้าป่าเข้าดงพอเหรอขึ้นโดยในตีเกียร์หนึ่งพอแข่งอ่ะ
<laughs>
ก็จะเอาเข้าไปกินจีนดังใดมาเดียวเนี่ย
ช่างขวัญบอกว่าไปกินจีนว่ะไปดอยลางว่ะ เจ๊ของใกล้ๆ
อันนี้ขึ้นนี่ถึงคาดรถขาลงถ้าอย่าได้เปิดอันนั้นเลยอะ ไอ้
เปิด
อย่างก็
เข้าเกียร์หนึ่ง
กระเกียร์หนึ่งพอแข่งอ่ะมาเดียวเนี่ยขึ้นพออ่ะ
<laughs> ดูหนทางกันก่อนดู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  ดู
มันเมี่ยนอย่างมาไปซอกกินจีนในนี่อ่ะ
ขึ้นดอยว่ะมันมีร้านด้วยกะไอ้เจ๊
กันนั้นแหนะก็บอกเคยมาสักเตื้อโอ้ย
บอกเคยมั้ยล่ะ
ดูพอขึ้นไปจริงๆ โอ้ยจะเอากูไปเต้นจะคือเอกกันเนี่ย
ไม่ได้จะคืออะ ดู เกียร์หนึ่งแบบพอค้างฮือก่อน <laughs> ดูอดนางเหรอ
มันแบบเจออย่างก้าลุงพูน ฮะ
ช่างขวัญเมื่อวานนั่งรถช่างขวัญไปบ่อยป่ะ
อืม
ผมว่าถ้ามีหมวกกันน็อกไปไกล <laughs> มันโกนเต็งหัวนี่ไม่ไหวนะ <laughs> โอ้ฮันเอาสุดเลยเหรอ นี่ก็ ใช่กะ ไปประมาณสักสามนาทีมาดู
เขาถอยหลังไปเรียนตันแม่
ปูนกันน่ะหลังคาจิกปิกบนดอยนะ
เอออันนั้นนะอันนั้นนะไอ้แม่เป็นเจ้า
ว่าโธ ธรรมโมสังโฆ
โอ้ อืม
มันมีจีนกินด้วยนะบนปูน
ไอ้แบบมันจะ ที่มันลามในย้อนเขาอยากกี่ข้าวอย่างเงี้ย
โอ้
แต่บรรยากาศดีแต่เนอะบนนี่นะลมเย็นชิวๆเลย
ตอนไหนว่าบอกเคยมาสักเถื่อก่อน
กับเป็นบอกประเดียวเนี่ยลม
อ๋อ
ลมเย็น
ลมเย็นเนาะ
อืม เฮ้ยจะว่าบอกเคยมากับพระเจ้าเคยมาอยู่เตื้อไอ้เตื้อ
อ๋อมา
แต่เมินแล้วนะ
มากับใครอ่ะ
แม่กับอัน
<laughs> ไปมาถูกละ
คนคนเลี้ยงคนเลี้ยงลูก
อ๋อ
แม่วัดครูบาสิทธิ
เอาละเอาละ เอาแล้ว เอาละผมมาลงไปยูเนอะ <laughs> โอ้ เอา ดู ดูฟังเสียงรถเหรอ โอ้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนดอยดีกว่าบอสเนาะ
จะกลับรถก็กลับมาได้แล้วถนนแคบจะเปลี่ยนได้ไปให้สุดอ่ะ
จะไปได้ไปให้สุดเนาะ
อืม
ไปให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่บนดอยว่ะมันว่า
อืม จะกลับรถก็กลับมาได้แล้วลูก
ฟังเสียงรถช่างขวัญนะม้วนหมดนะบืดบืดบืดเลย โอ้มีบ้านอยู่ปูนเนาะ มาตานหันแล้วครับ เดี๋ยวคนดูจะเมาหัวแล้ว อยู่ในรถขนาดอยู่ในรถยังเมาหัว <laughs> ขนาดไม่ได้ขับรถยังเมาหัวเลยว่ะ
คนขับรถยังเมาหัวไปเลยนะ ตึงขึ้นดอยตึงโค้งคอนนี่มัน
อันเมาหัวนี่เมาหัวยังหู้เนาะ
ฮะ
เมาหัวนี่เมาหัวยังหู้เนาะ
ลุงพูนปลูกแล้วมันยอมถอนโลก
<laughs> ขำไปเป็น <laughs> ควันขำอ่ะ อย่างไรเดี๋ยวจะเข้าเนื้อเข้าตัวนี่ติ๊ก
นะ
พอถนนพุทธอ่ะ
พ่อไม่อย่างถนน
พอถนนในการถนนทางขึ้นอ่ะ
กับตัวเก้าเนี่ยเรากล้องพอถนนแล้วตัวเก้าพอทางข้างไปเปิงได้ได้ เอ๊ะบัดดีรู้นี่
มันแบบมี โอ้มีอย่างรู้
อืม
โอ้ถึงละถึงละ โธ่ไหนนี่ ร้านหาย <laughs> ใช่กะ อ๋อ ถึงแล้วครับโอ้ยบรรยากาศดีได้ดีว่ะ
โอ้พอเป็นมากิ่งกันเหรอรถเป็นจอดกันนะ
โหธรรมโมสังโฆขึ้นมาถึงแล้วครับเป็นได้ห้องไอ้เจ๊
ฮะ
เป็นได้ห้อง <laughs> โอ้โธ่ บ่ธรรมดาด้วยแล้วมาเข้าหลังร้านผมกำนะครับช่างขวัญนี่นะแสดงว่าต้องมีอย่างสักอย่างนะ
อืม รถตะกี้ล็อกรถหรือยัง
อย่าง โอ้ ข้างๆร้านมันมีอย่างด้วยมีบะเขืออย่างนี้ โอ้นอกเนี่ยงามเนี่ยเนี่ยมันมวนเป็นหัวยีราฟเลยครับ <laughs> มะเขือยีราฟกะอันนี้ไข่หุ้จักของนี่ครับว่าต้นไหนอย่างดอกอะไรอย่างเนาะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ มันปีหนามนะครับ เป็นมันมะเขือนะครับ ผิวมันมะเขือ เนี่ย เดี๋ยวขอมันไปสักหน่อย <laughs> ขอซื้อมัน <laughs> มะเขือแปลกอะ เข้ามาในร้านแล้วครับ ในร้านบรรยากาศดีมากครับผม โอ้เต้นนี่ร้านไหนอย่างครับผมช่างขวัญ
ร้านหลงดอยครับ
หลงดอยนะครับ
ครับหลงดอยแล้ว
ก็เปิ้นขายไม้ดอกไม้ประดับเอ็มเจกอะครับ
ไหน
ตั้งหน้าเปิ้นนะครับ
อ๋อขายก็ครับ
อ๋อ
ขายขายตัวบ่ขายตัวก่ะต้องถามพนักงาน
อ๋อเปิ้นมีปลั๊กอันนี้ด้วยนะ
ครับใช้ไฟฟ้าครับ
ใช้ไฟฟ้าเลยเนาะ
ถ่านถ่านมันเขียม
<laughs>
<laughs> มันเขียมใช้ไฟฟ้าแต่
อันนี้เป็นเป็นชาบูนะครับช่างขวัญเนาะ
จะว่าชาบูผมจะจุ่ม
จุ่ม
ครับ
เป็น
จริงๆมันมีแบบย่างด้วยแต่ผมกลัวย่างมันจะจ้า
จุ่ม อ๋อมีมีหลายอย่างเนาะครับถ้าเป็นย่างอย่างก็จะเป็นเหมือนข้างล่างเนาะที่เป็นสั่งกัน
มีหลายอย่าง ใช่ครับใช่ครับเมนู
บรรยากาศดีแต่ว่า โอ
โอ้ถ้ามาหน้าหนาวแต่แต่นี่
้
ลำ
เปลืองน้ำบัตรูมเนอะช่างขวัญ
แม่คนมากับใครเอาดีๆก่อน
ฮะ
แม่ครับขายแน่แนว
มาคนเดียว
อ๋อ
ถ้ามีคนคนนั้นก็จะพาคนคนนั้นมาตัวหนึ่งอะ
อ๋อ
พอดีมันมีคนคนนั้นอ่ะ
ผมขออีกอย่างถึงใช้คำว่าคนคนนั้น
ช่วงนี้โสดเนาะ ว่าไงครับ
เพราะว่าจะเอ่ยชื่อหนึ่งคนกับข้างคนจะเอ่ยชื่อคนข้างคนก็เลยต้องคนคนนั้นไว้
<laughs> อ๋อ
เอ๊ะเจ
ก่อน
แต่ว่าหาช่างขวัญ
เข้าใจก่อน
<laughs> อันนี้ออกสื่อนั่นเนี่ย
เจได้คบกันไหม
<laughs> ให้ได้ยังคบกับไอ้เจสักหว่างครับ
เป็นเป็นเป็น เป็นตัดแข่งกัน
นั่นคือคำว่าคนคนนั้นแหละ
<laughs> เออ
มันเหมือน
ขวัญมาดูช่างขวัญตักน้ำจิ้มก่อนเนาะ
ครับจิ้มจะมี
โอ้อันนี้น้ำจิ้มสามอย่างเลยนะครับช่างขวัญ
สามรสครับ
อันนี้เปิ้ลให้ตักเองเลยเนาะ
เอ่อมีรถเก๋งรถกระบะรถดำ
หมดเท่านั้นฮะไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน <laughs> โอ้
โละ
ยังเข้าผสมกันไปเลยไปเลยแล้วช่างขวัญ
อ่า ซูมไปเลยนะเดี๋ยวก่อน
อ๋อนั่นมันเป็นน้ำจิ้มเนาะตักใส่สามรส
จริงๆมีสามรส
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
กี่
ส่วนอันนี้น้ำจิ้มหม่าล่า
น้ำแกงน้ำจิ้ม
หม่าล่าหรือว่าแจ่วครับ
เนื้อ แจ่วแจ่ว
อ๋อน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
แจ่ว
เปิ้ลให้ตักเอาเลยนะครับตรงนี้
ครับตาไข่เออ บุฟเฟ่ต์ครับ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวลอง
ไปเดี๋ยวลองไป
ลองจิ้มกัน
ลองไปจิ้มครับแล้วเดี๋ยวไปทักทายเจ้าของร้านด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะร้านหลงดอยเจ้า
เอ่อเจ้าของร้านหลงดอยนะครับผม <laughs> น้ำซุปอย่างครับผมที่เอามาให้นะครับ
อ๋อ ร้านหลงดอยนี่จะมีน้ำซุปอยู่สองอย่างนะคะมีน้ำใสน้ำใสนะคะน้ำหมูนะคะ
ครับผม อ๋อน้ำใสแบบนี้เนาะครับ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหมูนะคะอันนี้น้ำ
อ๋อ
น้ำดำหรือว่าน้ำเนื้อทำจากน้ำเพี้ยของวัวนะคะ
น้ำเนื้อ อ๋ออันนี้เป็นน้ำเพียเราทีแรกผมก็นึกว่าเป็นมาล่า
ใช่
รสชาติก็จะมีขมๆแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
อ๋อครับผมก็คือเอาเนื้อนี่จุ่มไปเหมือนชาบูเลยนะครับ
เจ้า แล้วก็ เจ้าแม่นแล้วค่ะ
อ๋อถ้าเป็นชุดนี่ชุดประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ มันมีอยู่สามชุดค่ะชุดหมูอย่างเดียวแล้วก็ชุดรวมหมูเนื้อชุดเนื้อแล้วก็ชุดทะเลสี่ชุดถูกไหม
ที่นี่ สามชุดนะครับ อ๋อถ้าถ้าแบบนี้คือชุด
ชุดเนื้อ
อันนี้หนึ่งชุดเหรอครับ
จากหนึ่งชุดค่ะหนึ่งชุดก็
ครับมีชุดใหญ่
อ๋อ
จะมีเนื้อนุ่มแล้วก็มีผัก
ใช่
มีผักให้ครับ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เสริม
น้ำจิ้มฟรี
จากน้ำจิ้มมีสามอย่างค่ะมีน้ำจิ้ม สามรสนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มดำนี่ก็คือน้ำจิ้มเหมาะสำหรับกับเนื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำจิ้มแดงเนี่ยค่ะเป็นน้ำจิ้มสุกี้
อ๋อ ครับผม
ผักเอ่อแล้วของนี่พิเศษก็คือจะมีผักนะคะ
ครับ
ผักที่บ่เหมือนไข่ก็คือผักสีม่วงค่ะ
ผักสีม่วง
เจ้า
แต่เนี่ยจะถาม
เรียกว่า
อ๋ออันนี้
ครั้งอ่ะ
ว่านเจ้าเรียกว่าว่านท้องใบม่วงค่ะเจ้า
เหรอครับ อ๋อ
กินละสรรพคุณ
เจ้ามีประโยชน์สำหรับแก้ร้อนในนะคะเป็นเป็นเอ่อว่าพืชตระกูลว่าน
อืม
ครับผม
จะมีเฉพาะด้านบน้นี่
โอ
อันอันนี้แก้อย่างแก้
ทีเดียว
มีที่นี่ที่เดียวเหรอครับ
อย่างครับ
ใช่เพื่อที่จะออกใช่
ก็ตระกูลว่านนี่สรรพคุณส่วนใหญ่จะช่วยเอ่อหมูร้อนในอย่างนี้ค่ะมัน
อ่า
อ๋อแก้จำนายอย่างนี้ครับ
จะเย็นมันจะเย็นเนี่ยค่ะเจ้า
เออเนี่ย
แก้ฮ้อน
เขาจะเข้าบ้านวันนี้มันก็
แก้ฮ้อนในครับผม
อกหักวันนี้ก็กินได้เลยนะคะ
ครับ
บอกใจ
หรือว่าคนที่โสดมีคุยได้
<laughs>
คือเรื่องเรื่องคือวันนี้จะเข้าบ้านแล้วจะจำนอกจำในละ
นั่นแหละ
มีอย่างแก้จำนอกจำในกันเลยเนี่ย
ไหวก็หา
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะคราวหน้ามาทดลองชุดอื่นได้นะ
ครับผมอันนี้กินได้เลยนะครับ ครับผมได้ครับผม
ยี่สิบสาม
ได้ยินก่อนไปว่าทดลองชุดใหม่อ่ะเอากระเป๋ามา
ครับ
ทดลองขอบคุณ
เปลี่ยน
เปลี่ยน <laughs> โอ้ไหวแล้วไอเจมาเมื่อใดนี่รู้ตลอดเลยเป็นชุดใหญ่นะครับชุดอันนี้เต็มหรือยังเนี่ยครับ
สี่ เอาเลยค่ะ อันนี้นะครับผม อ๋อยังไม่เต็มนะคะถ้าเต็มจริงๆจะเป็นชุดทะเลนะคะ
อ๋อชุดทะเลนะครับถ้าถ้าชุดประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผมราคาชุดนี้นะครับ
สามร้อยหกสิบเก้า
สามร้อยหกสิบเก้าจะได้เซตประมาณนี้เลยนะครับ
ก็แล้วถ้าเต็มจะเป็นชุดทะเล
อ๋ออ๋อชุดทะเลจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ชุดทะเลจะมีในรูปนะคะมันจะมีทะเลเพิ่มมาอีกจานหนึ่งจานยาว
อ๋อ อันนี้เป็นเซตเนื้อเซต
ๆเจ้า
อ๋อประมาณนี้นะครับ
เจ้า
อืมถ้าเป็นชุดเต็มนี่ราคาอยู่ที่
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
อ๋อสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับโอ้เข้าถ่ายอยู่ครับขนาดอันนี้ยังมาเต็มนะครับอันนี้เป็นแค่ชุดรอง top ครับผม <laughs> ถ้าเป็นชุด top นี่จะจัดแบบจัดเต็มกว่านี้ครับผมแต่ช่างขวัญบอกว่าเอาเอาชุดนี้ก็ได้แล้วครับเนาะไปเดี๋ยวไปนั่งกินกันครับโอ้ช่างขวัญยกแล้วเฮ้ย
อ่า
<laughs> น้ำดำคืดลือกับแมลงนี่
เดี๋ยวเราให้ไอ้เจจิมเหมือนกันแค่เจจิมก็แบบไอ้เจจิมแล้วแบบผม
<laughs> อืมอันนี้นะ
นี่เนาะ
ได้อรรถรสดีขนาด
อันนี้กินดิบก็ได้ก่ะไม่ต้องไม่ต้องจุ่มก็ได้ก่ะ
ได้ครับได้จริงๆได้ครับเนี่ย
ดูนะครับ
อ๋อ
อืม
วิธีกินเนื้อให้อร่อยเนี่ยนะ
ครับ
เคล็ดลับคือคุณต้องเอาผักต้มก่อนเพราะน้ำในผักจะออก
ครับ
อืมแล้วสาเหตุที่เขากินเนื้อแล้วอย่างเราต้องกินผักผักเนี่ยอย่าทำให้เนื้อในร่างกายเขาย่อยได้ไวแต่ว่าต้มแล้วเอาผักไว้ให้นั่นคือกินเนื้อต่อไป
อ๋อ ครับ สาระนักต้องไปแล้วเนาะ <laughs> มากินดีกว่า รออย่างครับ
เขากับกำแกว่งแกว่งแกว่งแยะมุ้ยะฮะเนาะ
อ่าแกว่งไว้ไงเนาะ
มุ้ยะมกกำลังนุ่ม
ผมว่ากินดิบเลยนะไอ้เจ๊
หืม
กินดิบเลย
ดิบก็ได้
อันดิบก็ได้แต่ว่าไอ้อยากกินเยอะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะกินดิบโชว์ฮัลโหล
เดี๋ยวเรากินดิบโชว์กันก็ได้
อืมช่างขวัญนี่สายเนื้อเหมือนกันครับ
อันนี้ครับ
กินดิบได้แล้วเนาะ
ใช่ครับมีปัญหา ของข้าวก็ได้
อืมของข้าวอ่ะ
ของหวานก็ดีเนาะ
มันก็ดี
เมื่อกี้เจ้าของร้านไม่ได้ก็ไอ้ขวนน่ะเจ้าเอาสาวแม่ปุ๊บบ่ซ้ำแน่น้องปุ๊บอย่าตักอย่าใดอ่ะ
เอา เออนั่นน่ะ
เอากลับมาแกนกัน
ลำบากใจขนาดเขาเลยแบบอยากอู้ออกสื่ออ่ะ
นั่นน่ะแต่ก็ออกไปละไปไปนั่งกินดีกว่าครับ
อ่า
<laughs> เวลาแล้วกะปวดไฟปวดไฟจะหมดละเอาเลยครับ
ติดแล้วเนาะจะได้กินแล้วนะ ยุบแยงยุบแยงที่ไม่ได้จะไม่ได้กินสักเตือนอ่ะ
ขอ ขอ ขอขอขอกินน้ำก่อนเนาะ
อืมยุบแยงยุบแยงที่ไม่ได้กินจะกินกับเบื่อกันกินลอกก้อนลอกก้อนเด็กๆอ่ะ
อันนี้ไปกินจะได้ไหมช่างขวัญ
นะ อันเป็นลวกเนาะ
ตะเกียบกินแล้วก็กินน้ำ
ไหนขอลองเทสเนื้อก่อนเป็นได้ป่ะ
หม้อนะครับ
จุ่มนี่เนาะอันนี้เป็นน้ำดำนะครับ
ครับ ครับน้ำดำ เนื้องัวเนี่ยแง่
มันมีชื่อบอกเหมือนมะม่วงบ้านลุงพูนบอกมะม่วงบ้านลุงพูนนี่ชื่อแก้วกันนะ
อืม
อืม
บอกว่าเป็นเดินหลังบ้านมากับเจือไว้เจ๊
เป็นได้เปล่า
อืม นุ่ม
นุ่มอ่ะนุ่ม น้ำ น้ำจริงๆนี่แค่ที่ตักอีก
ลองดูครับน้ำ
อ่าลองนะ
ห้ามเป่าเนอะถ้าเป่าจะมาล้ำนะต้องตักปุ๊บหีบเลยเขาจะก่อนเออนายหีบเลย
จ้ะ อืม
อืม มกสะดุ้งนะกะ
อืม ถ้าคนแบบมักขมก็กินอันนี้ถ้าคนมักขมก็อันนี้
แม่
จะมีน้ำใสกับน้ำดำนะครับ
น้ำดำเนี่ยลำบากหน่อย ตอนกินตกต้องลงงม อืม
มันมาหั่นนะครับ
อืม
อักลงเลย สมคำล่ำลือแต่นะช่างขวัญ
ครับ
กินนั่งๆเนี่ยลงพูน
อันอันนี้เปิ่นแจ้อันจ้างมารีวิวนะครับ
อ่าใช่
<laughs> อันนี้ช่างขวัญปลาผมมากินนะครับผม
ประมาณสิ
ที่จริงคอนเทนต์ลงทุนรอบนี้นะ
ครับ
มันเดี๋ยวต้องตั้งชื่อคลิปตั้งแต่ไปก็เฮาอ่ะเนาะ
ว่า
เสียงดังลุงลังกินแจ้จังบัดใจ
<laughs>
อันนี้
จะเอ๊ะอย่างเนาะ
อันนี้อู้อู้กันเล่นได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอเดียว เจอเดียวร้านตรงนี้เราเหรอ
<coughs>
อ๋อได้หีบนักกว่าหีบติ๊กๆอ่ะ
ไปลุงลังร้านอันร้านลาบเป็นแหมหาลูกสาวเป็นงามมาได้ขี่เป็นถอดหน้าแมสอยู่ฮะละเป็นว่าไอ้มันแบบปลอดภัยอ่ะอุ้ยเนาะอุ้ยเนาะอย่างฮะละ
จอยผมเจ๊ได้ว่าไอ้เจตะกะ
อืม ไอ้ว่าจะได้ก็
เจเจเจนั่นน่ะ
แกให้ติ๊บร้อยโลนะ
นั่นน่ะ
สองร้อยก่อนเฮ้ยไปฮะ
ลาบเสี่ยงลาบเสี่ยงร้อยหกสิบเหรอ
<laughs> โอ้ อืม
ให้ติ๊บสองร้อยป่ะ
เอ๊กินชาบูก็ถามหาร้านลาบพวกเลย
อืม
<laughs> อย่างใดเนี่ย มันเนื้อเหมือนกันแหละ
เนื้อเหมือนกัน
วัตถุประสงค์ที่ถามหากันมันไม่หาถามมาแล้วล่ะสักคนถามหาลูกสาวไปติ๊กๆประเด็นเนี่ย
เออนั่น
บัดดีนะเจ้าของร้านลาบมันรักพ่อนะ
เอฟ เอฟ ซี บอกว่าอะไรอย่างก็ถ้ามาเหมือนกับเนี่ยมันต้องมาแล้วเนอะลุงพูนนี่ว่า ไอ้มุกนี่นี่ลุงลังเลย
ถ้าใครอยากรู้ก็ลองพอด อี พี อี พี ที่ผ่านมา
ไม่ได้
แล้วก็
เส้นทางที่เรามาที่จะเป็นโฮมสเตย์หมดนะครับมีลานกางเต็นท์
อ๋อครับ
ถ้าใครอยากมา
ที่นี่ดอยลางเนาะช่างขวัญเนาะดอยลาง
เดี๋ยวละ มันก็ไม่ไหน
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
เจ้า ถ้าสายเต็นท์สายแคมปิ้งใครอยากมา นอนโฮมสเตย์หรืออยากมาเนี่ยมีร้านนี้ผมก็มี
โทรหาช่างขวัญเลยครับ
มีโฮมสเตย์ ฮะ
โทรหาช่างขวัญนะครับช่างขวัญเลี้ยงไปเนอะ <laughs> ช่างขวัญเดือดร้อนแล้วเนอะตรงนั้นนะ
แนะนำได้ครับแนะนำได้
อันเนาะ
ร้านอาหารแถวแม่อายนี่แนะนำได้
ครับว่าไอ้ขวัญพาน้องเขาไปกลางไม่เอาได้เหรอครับ
ตัดโท
เอ่อถ้าน้องนี่ได้กะ
ติดแกนอยู่ปุ่นแม่สายปุ่นอ่ะอันไออยู่แถวเนี้ยน้องขอเวลากำแบบเป่า
สวะวะเหรอ
เออพ่อใจโทรไปเนี่ยปะโท
อ้าวว่าง
อันบรรทุกได้ก็ขับแบบผมบอกว่างเลย
อืม
บอกว่างติ๊กอ่ะ
จะไปจุ่มเมินนะครับผมบอกไว้ก่อน
สอง
จุ่มแป๊บๆแล้วก็ขึ้น
ตะกี้นะ อู้กันกับลุงพูนในรถไหม
ครับ
ว่าเขาทำเสื้อไว้บ่อยไว้ใส่เป็นทีมงานเขาแล้วแจกแฟนคลับเลย ผมกึดคอนเซปต์บอกแล้วว่าผมจะเงี้ยได้
เนี่ยอะไรครับ
ได้ โอ้คนได้ไหม
ตั้งหลังจะใส่เบอร์โทรใส่ฮาไว้
ปะโถ
แล้วก็จะมีมีตัวหนังสือพิมพ์ไว้ตัวยังไงว่า
ไหวก็หา
พบบุคคลดังกล่าวอยู่กับหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยากรุณาโทร
อ๋อใช่
ผมไม่ใช่รถส่งของนะ
โลโก้มันก็มีกับที่ปุ่มหลามกูคนเนี่ย
ฮะ กันนี่นะ
ที่ปุ่มหลามกูคนอ่ะ
กินติ๊กติ๊กอ่ะ
ใช่กินอ่ะ
กินวันค่ำครับ
ใช่เหรอ
วันนี้ปอห้อยอ่ะ
วันนี้พอได้บอกว่าช่างขวัญยังก่อนบอ ช่างขวัญโอ้มาถึงที่แล้วแบบมาถึงที่กับโจ๊ดครับ
ง่าย ครับผมนี่ชุดนี้ชุดนี้ นะครับนี่มา
เฮ้ยใครหายไปไหน <laughs> ใจกัน
ใช่
อันนี้ว่าสั่งเพิ่มมันมีไข่นะคะ
มันมีใคร
อ๋อสั่งเพิ่มผมมีใครเนาะ
มันจะอยู่ในเส้นนะคะไม่มีไข่
ใช่ครับ เดี๋ยวเอาพักออกก่อนบอก
เอาพักออกก่อนนะ
พักอ่ะวางนี่นะครับ
วางของวางครับเอา อืม
ต้องเอาผักนี่
พักเนี่ยเอาไปหนีไกลๆก็เนาะ
นะเอาไว้ทางนั้นนะ
เนาะ วันนี้เอามาอย่างนี้
เอามา
มาหีบน้ำกับเขานี่
เอาหรอห้ามเป่าเนอะ
โอ้ มันเป็น
เข้าอ่ะ
อืม หมูท้ายกับน้ำดำเข้าครับ
อืม
แต่เจ้าของร้านมันบอกว่าเราใส่น้ำใสๆครับหมู
แต่ใส่ๆมันมีรสชาติ
ผมว่าน้ำดำนี่สุดยอดแล้ว
อืม ใส่สมัครนี่ก็คือ ไปทางครอบครัวสมมติสำหรับละอ่อน
สำหรับเราแม่นครับ
ครับสำหรับละอ่อนที่ชอบผม
ของเรามันเป็นสายเนื้อครับเราก็เลยต้องแบบเอาน้ำขมๆ
ผม
คนเฒ่าจะเยอะ มักของผม
อ่าเรียบร้อยครับซึกสงบแล้วเนาะแต่ละคน พอขี้ปุ๋มไม่ดี
อืม
ใกล้เกิดละ
ใกล้เกิดนะกี่เดือนแล้วเนี่ยครับเนี่ย
นี่ก็ประมาณ สามสิบแปดปีแล้ว
โอ้ เขาถ่าครับเขาถ่า ไอ้ไผ่ยังมากินก็มากินได้ครับผม ไปเดินทางกันต่อครับ
อืม
เดินทางกันต่อครับปิ๊กบ้านละ
ลุงคุณจะแวะไปอันสวนส้มก่อนวันนี้นั่นน่ะก็ข้ามแล้วลูก
อ๋อ แหมหน่อยบอก
แม่หน่อย
โอ้เมื่อคืนบรรยากาศดีขนาดเลยครับผม
กินยาแก้จำนอกจำไหนเลยไว้แล้วมันก่อน
ปะทอเรียบร้อยครับผมผักหนอกเสี่ยงเป็นซาวบาทสามสิบบาทพวกนะครับ
ดีมาก ให้อยู่บ่ไปบ้านคุณสักสองเดือนเนอะ
ขนาดแล้วครับ
ขนาดแล้วครับ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณช่างขวัญนะครับผมพามากินมาเอว แถวแถว
ไม่อาย
ไม่อายนะครับผม
เออไม่อายแถวดอยลาง
ครับแต่นี่จะลงไปแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวจะลงไป
ไปไปเอวตั้งหลุมครับ
ครับเดี๋ยวจะไปนำเสนออ่าถนนคนเดินไม่อาย
อ๋อก็นึกว่าไปสวนส้มไหมครับ
อ่าสวนส้มต้องไอเจ
ขำมาละ <laughs> สวนส้มต้องไอเจเนาะ
ไอเจไอเจอยู่หลอบดึก
อ๋อรอบดึกนะครับ
เจ้าคณะหลอบดึกครับ
ครับผมไปแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ ดีครับ
ไปแล้วครับโอ้ทางลงจะมืดหน่อยนะครับ โอ้แต่ตรงเนี้ยวิวดีครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยเสียดายมันมาหันแล้วเนาะ ตรงร้านอาหารที่ไอเจว่านั่นแหละ เนี่ยมุมนี้จะเห็นไม่อายทั้งไม่อายเลยเนี่ยเสียดายมันมืดไปแล้วเนาะ มันก็แขนไอเจ เจ๊กอะ โอ้ ไปแล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ไอเจ ก็ต้อง
ผมแล้วก็ลุงพูนเนาะ
ครับ แล้วก็
สมาคมอะไรอย่างก็ชื่อไม่ฮะ
เมีย เมียนาย
ใช่ สมาคมเสียงดังลุงลัง
ตั้งใจ
<laughs>
ไปแล้วครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครั
สวัสดีครับ
บ มืดไปหน่อย โอ้ อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอ แม่อายนะครับ ตรงนี้จะมีตลาดมีถนนคนเดินครับ เสียดายมาช้าไปครับผมนี่ถนนคนเดินอยู่ฝั่งนี้ครับ เอาไฟมาหมาไม่เหม็น <laughs> ครับ